มานั่งเหมือนคนเก็บค่าแผงเลยโง่เฮงเหมือนเจ้าของตลาดไหมครับวันนี้ผมอยู่ตลาดสอมีสุขนะครับคุณผู้ชมมาเพื่อตามหาร้านพริกแกงรสเข้มแล้วก็ร้านข้าวแกงรสเด็ดนะครับเพื่อมาเล่นเกมกับกนกวรรณนะครับชิงเงินรางวัลพันห้า
ช่วงซื้อง่าย ขายง่าย ได้โชคกับพริกแกงกนกวรรณ
มาถึงร้านพริกแกงรสเข้มแล้วร้านนี้คือร้านเหมียวนะครับและนี่เจ้าของร้านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อเดียวกับร้านหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
พี่เหมียวของเรานะแล้วขายพริกแกงกนกวรรณกี่ปีแล้ว
ก็สิบห้าปีค่ะ
แล้วพริกแกงอะไรขายดีสุด
เผ็ดหยาบค่ะ
เผ็ดหยาบร้านข้าวแกงที่ไหนใช้ของเราบ้างครับพี่
ร้านข้าวแกงพี่นวลค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปชวนมาเล่นเกมนะครับชิงเงินรางวัลพันห้าพี่จะอ่อยไหมให้ลูกค้า
ไม่อ่อยค่ะ
ไม่อ่อยค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ มาถึงแล้วครับร้านข้าวแกงพี่นวลนี่พี่นวลเลยสวัสดีครับพี่นวลขายในกี่โมงครับ
สวัสดีค่ะ ตีสองครึ่งค่ะ
ตีสองครึ่งทำวันละกี่อย่าง
ค่ะ สิบสองอย่างค่ะ
อะไรอร่อยสุด
เป็นหมูเทโพอะค่ะค่ะ
เอออร่อยเพราะว่า
เราใช้พริกแกงกนกวรรณค่ะค่ะ
นี่คุณผู้ชม นี่แหละเราเลยจะชวนพี่นวลเนี่ยไปเล่นเกมชิงเงินรางวัลพันห้าเอาห้าร้อยหรือพันห้าพี่
ค่ะ ค่ะ เอาพันห้าค่ะ
ใครจะเอาห้าร้อยเย้ มาแล้วครับเราจะมาเล่นเกมกันนะครับคุณผู้ชมนะครับบอกตะหลิวยก
ตะบวย
ถ้าบอกตะบัวยก
ตะหลิว
อ่าเตรียมตัว
ตะหลิว ครับ
หนึ่งสองสาม ตะหลิว ตะหลิว อ้าวตะหลิว <laughs> แม่น่าเสียดายครับไม่เป็นไรครับแต่วันนี้ร้านข้าวแกงพี่นวลนะครับรับรางวัลปลอบใจจากกนกวรรณไปห้าร้อยบาทเย้ ส่วนร้านพี่เหมียวชนะไปนะครับก็รับจากกนกวรรณไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท และเรายังมีผลิตภัณฑ์กนกวรรณมอบให้ร้านละหนึ่งชุดด้วยนะครับใครสนใจเป็นตัวแทนขายก็โทรได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับกนกวรรณรสเข้มเต็มเครื่องเทศครับ
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวรรณรสเข้มเต็มเครื่องเทศ